สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนเกี่ยวกับทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุน เรามาสรุปข่าวราคาทองคำเมื่อคืนวานนี้นะครับ เมื่อคืนวานนี้นะครับดัชนีดาวโจนส์นะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้น 0.3% นะครับ นะในขณะที่ ตลาด S&P นะฮะแล้วก็ ตลาดหุ้น NASDAQ นะฮะก็มีการปรับตัว สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับนะหรือพูดง่ายๆว่ามีการทำนิวไฮรอบใหม่นะครับนะโดย ตรงนี้เนี่ยก็ได้รับอานิสงส์นะฮะจากการ ประกอบ รายงานผลประกอบการรายงานที่แข็งแกร่งนะครับนะเมื่อวานนี้นะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับนักลงทุนเนี่ยก็ยังคง เข้าถือครองหุ้นเพิ่มมากขึ้นนะฮะจากความคาดหวังที่ว่า นายเจอโรม พาวเวลนะครับนะจะมีการส่งสัญญาณต่างๆนะครับเกี่ยวกับแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ อาจจะมีการคาดหวังในเรื่องของ การ พิจารณาในส่วนของอัตราเงินเฟ้อนะครับอาจจะมีการปรับ การคาดการณ์เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมันเกิดการอ่อนค่าลงมาด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะราคาทองคำเนี่ยมันก็มีการดีดตัวขึ้นนะครับในช่วง เมื่อคืนวานนี้นะครับ โดยราคาทองคำเนี่ยทำจุดสูงสุดที่บริเวณ 1,954 เหรียญนะครับ นะแต่ว่าในช่วงท้ายตลาดก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นๆออกมานะครับโดยในช่วงเช้าวันนี้นะราคาก็ยังเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ 1,942 เหรียญ นะครับซึ่งก็เป็นในลักษณะของ การเทขายทำกำไรระยะสั้นๆนะครับ ในภาพรวมนะครับ ราคาทองคำเนี่ยนะฮะหลังจากที่มัน มีการดีดตัวขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ ก็ชนกรอบแนวต้านของวันวานพอดีนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ ดีดตัวขึ้นได้มากนักนะครับนะยัง ทำได้แค่เพียงการทดสอบบริเวณแนวต้านนะฮะ แต่ว่าสัญญาณของทองคำในเช้าวันนี้นะครับ นะมีแรงขายลงมาเล็กน้อยนะฮะซึ่งเป็นลักษณะของการขายทำกำไรระยะสั้นๆ นะครับก็ยังอยู่ในกรอบนะฮะระหว่างแนวต้านกับแนวรับของวันวานนี้ด้วยนะครับ โดยแนวต้านวันนี้นะจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,960 เหรียญกับ 1,969 เหรียญ นะครับโดยแนวรับจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,926 ถึง 1,917 เหรียญนะครับ ซึ่งมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะเป็นการลักษณะแกว่งตัวเพื่อรอปัจจัยข่าว นะครับและโดยในวันนี้นะฮะก็จะมีการ ประชุมนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐนะฮะที่เมืองแจ็คสันโฮลนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะก็นักลงทุนเนี่ยต่างก็รอความหวังว่า ทางเฟดนั้นจะมี มาตรการ เกี่ยวกับแนวโน้ม จับตาเล่นเกี่ยวกับมาตรการแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยด้วยหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้ อาจจะทำให้ราคาทองคำอาจจะมีการผันผวนพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุน ควรที่จะติดตามนะฮะการประชุมที่จะมีขึ้นในวันนี้นะครับช่วงเวลาประมาณ 20:10 น.นะครับตามเวลาประเทศไทย นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของทองคำ 96.5 กันบ้างนะครับ ทองคำ 96.5 นะครับภาพรวมเนี่ยนะครับราคาก็ยังเคลื่อนตัวอยู่ต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลาง นะครับนะคือพูดง่ายๆว่า ขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้นะฮะ สัญญาณ indicator นะครับ RSI เนี่ยก็สามารถที่จะกลับขึ้นมาอยู่เหนือระดับ 50 ได้นะครับ MACD นะครับ MACD เนี่ยยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้น zero line นะครับสัญญาณค่อนข้างจะขัดแย้งกันอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยมองทองคำ 96.5 น่าจะเป็นลักษณะของ การ rebound ระยะสั้นๆนะครับนะซึ่งก็ยังไม่น่าจะผ่านแนวต้านได้ง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย อาจจะต้องติดตามปัจจัยข่าวในช่วงค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับ สำหรับตัวเลขที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้นะครับนะตัวเลขทางฝั่งสหรัฐนะฮะในช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งคืนนี้นะครับ ก็จะมีการประกาศตัวเลข GDP นะครับนะซึ่งเป็นตัวเลข GDP ไตรมาส 2เนี่ยนะครับนะตัวเลขคาดการณ์เท่ากับครั้งที่แล้วนะครับนะนี่เดี๋ยวรอตัวเลขจริงกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะประกาศออกมาเท่าไหร่นะครับในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน นะครับซึ่ง ตัวเลขคาดการณ์นั้นคาดการณ์ว่าจะ ขอรับน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะครับ แล้วก็3 ทุ่มคืนนี้นะฮะก็จะมีการประกาศตัวเลขยอดขายบ้านที่เราปิดการขาย นะครับซึ่งตัวเลขคาดการณ์ ว่าจะน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ ดัชนีภาคการผลิตนะครับ นะฮะสาขาแคนซัสซิตี้นะครับตัวเลขคาดการณ์น้อยกว่าครั้งที่แล้วนะฮะอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยบวกนะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่สนใจจะ ติดต่อทำการซื้อขายกับทางบริษัท GCAP นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ การลงทุนในวันนี้นะฮะก็ฝากนักลงทุนนะครับนะ ควรที่จะเก็งกำไรภายในกรอบนะครับสำหรับ การวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำนะครับก็ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับสวัสดีครับ